คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ
สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากรกฎประจำไตรมาสแรกของปี 2567 ก็คือเดือนมกรากุมภามีนาคม โดยคนเกิดลัคนากรกฎนั้นมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเกี่ยวข้องกับคนเกิดลัคนากรกฎในแต่ละด้านไม่เหมือนกัน มาเริ่มกันที่เดือนแรกเลยนะครับ ก็คือเดือนมกราคม
คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิของคนเกิดลัคนากรกฎ ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎให้ระวังในเรื่องของความรักหรือว่าคู่ครอง รวมถึงในเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าลูกค้า หรือว่าเพศตรงกันข้ามนั้นนะจะนำเรื่องของ ปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาให้เจ้าชะตา รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความรักเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควร ซึ่งความรักที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะมาถึงในเรื่องของครอบครัวหรือการแต่งงานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา รวมถึงคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเจ็บจะป่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับผม รวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ดีนั่นเอง และใน คนเกิดลัคนากรกฎให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพรวมถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย โดยคนเกิดลัคนากรกฎเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้ระวังตั้งแต่วันที่ 15 เดือนมกราคมปี 2567 จนถึงวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายจาก ภพปุตตะสู่ภพอริ ซึ่ง จะอยู่ในภพอริตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมปี 2567 จนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ในช่วงนี้เองดาวศุกร์ที่อยู่ในภพอริจะทำให้เรื่องของหน้าที่การงานของคนเกิด ลัคนากรกฎที่บางครั้งเนี่ยมีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะราบรื่นและมีคนที่เข้ามาช่วยปัญหาอย่างแน่นอน รวมถึงในเรื่องของการเงินของคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ย ค่อนข้างที่จะดี อยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ1เดือน โดยดีก็คือจะมีรายรับหรือมีเงินก้อนเข้ามาให้คนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้ รวมถึงเรื่องของรายรับหรือว่า รายจ่ายในช่วงนี้เนี่ย อาจจะลดน้อยลงไปรวมถึงมีโชคลาภมาจากบุตรหลานหรือบุตรบริวารหรือสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้นะครับ คนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินในช่วงประมาณ1เดือนนี้ โดยเรื่องราวดีๆเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมจนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายเข้าไปสู่ภพปัตตนิของคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎนั้น จะมีเรื่องดีๆเข้ามาก็คือในเรื่องของความรักและการงาน โดยคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้เนี่ย คนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยจะมีคนเข้ามา หรือคนที่มีแฟนแล้วอาจจะขอแฟนแต่งงานในช่วงนี้ก็ได้ ถ้าใครมีแฟนแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีเรื่องอื่นๆ เช่นดีในเรื่องของการเล่นหุ้น หรือการได้แบ่งสรรปันส่วนจากหุ้นส่วน รวมถึงมีโชคลาภมาจากเรื่องของลูกค้า รวมถึงในช่วงนี้คนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยเป็นเรื่องที่โดดเด่นมาก มีโอกาสที่จะเลื่อนหรือย้ายงานหรือยกย้ายตำแหน่งในเรื่องของการงานไปในทางที่ดี ถ้าใครยังไม่ได้งานมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎให้ระวังเรื่องของรายจ่าย ช่วงนี้จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะมากกว่าปกติ และให้ระวังเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะครับผม โดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 5 เดือน กุมภาพันธ์ปี 2567 จนถึงวันที่ 15 เดือนมีนาคมปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาสู่ภพปัตตนิของคนลัคนากรกฎนี่ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคนเกิดลัคนากรกฎที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงปี 2567 อย่างแน่นอน ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพปัตตนิของคนเกิดลัคนาพฤษภนี้มักจะเป็นคนที่อ่อนหวานและมีความที่จะคล่องแคล่วว่องไวและอารมณ์ร้อนมากอยู่บางครั้งและอาจจะพูดจาตรงไปตรงมาอยู่บ้าง รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการออกรถหรือซื้อยานพาหนะเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงการไปขอกู้จากไฟแนนซ์ในการที่จะออกรถเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะครับซึ่งก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินให้มากๆซึ่งในเรื่องของการเงินเนี่ยมักจะมีรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยเข้ามา รวมถึงการถูกหลอกในเรื่องของการเงิน รวมถึงในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของสุขภาพเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นั่นเอง โดยดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 จนถึงวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยย้ายเข้าไปสู่ภพมรณะของคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎเนี่ย เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดหรือมีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมแต่ยังดีว่าการเงินที่มีปัญหาอยู่เนี่ยยังได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพต่างๆของท่านในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ย แม้ว่าจะเจ็บจะป่วยยังไงก็ตามย่อมได้รับ การรักษาที่ดีจากยาที่ดีหรือแพทย์ที่ดีหรือพยาบาลที่ดีที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างแน่นอนรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของหน้าที่การงานไปในทางที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานเป็นที่ปรึกษา ผ่านปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอน และเรื่องราวดีๆเหล่านี้เนี่ยจะอยู่เพียงประมาณ3สัปดาห์คือตั้งแต่วันที่7เดือนมีนาคมปี 2567 จนถึงวันที่ 31 เดือนมีนาคมปี 2567 ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎ หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ ย้ายเข้าไปสู่ภพมรณะของคนเกิดลัคนากรกฎ ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายจะเข้ามามากกว่าปกติ แล้วก็เรื่องของรายรับเนี่ยจะต้องดูให้ดี เพราะว่าอาจจะต่ำกว่าปกติที่ท่านได้รับอยู่ทำให้เรื่องการเงินเนี่ยสะดุด รวมถึงช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการเจ็บการป่วย รวมถึง ในเรื่องของบุตรหลานเนี่ยอาจจะนำปัญหามาสู่ท่านก็เป็นไปได้ หรือว่าบุตรหลานเนี่ยอาจจะเจ็บจะป่วย ซึ่งการเจ็บป่วยของท่านนี้มักจะเป็นบริเวณที่กลางลำตัวช่องท้อง หรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์นั่นเอง โดยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้ระมัดระวังประมาณ 1 เดือนกับอีก 1 สัปดาห์ คือตั้งแต่วันที่ 15 เดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่ 24 เดือนเมษายนปี 2567 นั่นเองนะครับ
ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากรกฎประจำไตรมาสแรกของปี 2567 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ